สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนเลยนะผมอยู่ผมตัง SongDoHe นะครับวันนี้นะครับผมผมจะมาแกล้งไอวินนะครับผมนะโดยการที่ไอวินชวนผมไปทำคลิปแล้วผมแกล้งกวนตีนให้มันไม่ได้คลิปนะครับตอนนี้ผมก็ได้ลง stream เป็นที่เรียบร้อยแล้วนัดกับไอวินเป็นที่เรียบร้อยว่าจะทำคลิปนะครับก็เดี๋ยวรอไอวินโทรมาก่อนละกันนะครับผมนะเดี๋ยวเราจะเริ่มแผนการกันเลยนะครับผม อ่าเอาละครับคนดูไอวินโทรมาครับเดี๋ยวเราจะเริ่มการแกล้งกันเลยนะครับ ฮัลโหล ฮัลโหล
เออพี่เสร็จยัง
ว่าไงน้อง
เสร็จยังพี่ผมจะอัดแล้ว ยังไง
เสร็จเหรอเสร็จไร ว่าไงน้อง
ก็นี่ไง
พี่เหรอพี่ไอติมเสร็จแล้ว
นี่ไงมาอัดคลิปไง
อัดคลิปอะไรน้องชาย
เอ่อซ่อนแอบซ่อนแอบ
ไม่ไป
อะไร ไปอะไรผมจะได้รีบอัดนี่เร็ว
ขี้เกียจอัดว่ะ
เกลียดอัดอะไร
ก็ขี้เกียจอัดอ่ะ
อะไรของพี่ อะไรทำไมอ่ะเอามาทำไมอ่ะ
แล้วแล้วทำไมอ่ะหืมหืมคือทำงานแบบ stream เหนื่อยแล้วก็แบบอยากจะนอน
อ๋อ stream ก็ stream ก่อนแล้วก็พอจบแล้วก็บอกสัญญากับผมแล้วว่าเออ stream จบก่อนแล้วกันนู่นนี่แล้วก็จะไปนอนอะไรของพี่เนี่ยเดี๋ยว
ง่วงไงง่วงง่วง คนงนง่วงอ่ะคลิปออกมาไม่ดีหรอกเชื่อพี่
ไม่ได้อ่ะ
เอ้าคลิปออกมาไม่ดีอย่าโทษพี่นะ
อะไรของพี่วะเนี่ย งง
เอออะไรของเองวะเนี่ย
ไม่นะ
ทำนานเปล่า
สิบนาที
โอ้โห นานนานจัดๆเลยนานมากๆพี่ให้สองนาทีแต่ถ้าเกินสองนาทีพี่คิดค่าตัวนะ
นานที่ไหน สุดยอด
ช่องพี่มันดังไงเนี่ยเองมาเกาะแกะพี่ตลอดเลยเนี่ยช่วงเนี้ย
ขอโทษครับพี่ครับผมผมเห็นพี่ดังเออต้องแบบเกาะหน่อยแล้วกันโอเคปะ
เอ อ โอ้โห เนี่ยเองก็เกินไปรู้จักกันปุ๊บเกาะเลยอ่ะมันก็เกินไปบางทีอ่ะ
อะไร ไม่อยากเกาะเท่าไหร่หรอกแต่ผมผมเห็นพี่ดังเกินไงผมเลยว่าเฮ้ยแม่งเขาเกาะพี่ไปเฮ้ยได้กูมีไอ้นู่นนี่เยอะแน่ๆเลยแบบนี้ไง
เออ ช่องมึงเอาจริงอ่ะที่คนเขาดูเพราะกูเลยเนี่ยไม่ใช่เพราะไอ้นะมึงมีใครวะไอ้ไอ้ย่าย่าเออไม่ใช่เพราะไอ้สองคนนะเพราะกูเลย
ใช่ใช่ เฮ้ยผมว่าอยู่คอมเมนต์เขาไปถามหาพี่เยอะเลยนะ
นั่นแหละก็พี่มันหล่อไงน้อง
เอ็กเอ็กเอ็กก่อนเอ็กก่อน
แล้วสรุปเองกับพี่ใครหล่อกันวะ
พี่พี่ไงพี่หล่อกว่าอยู่แล้วไง
อ๋อ โอเคงั้นอ่ะไปทำให้ก็ได้สองนาทีพอนะค่าตัวพี่แพง
สองนาทีถ้าถ้าคิดถ้าถ้าคิดค่าค่าตัวนี่เท่าไหร่ครับสอง
อ่าเอากี่นาทีอ่ะเดี๋ยวจะได้คำนวณถูกเอากี่นาที
สิบสิบนาทีครับพี่ครับ
สิบนาทีสิบนาทีค่าตัวพี่อ่าไหนไหนน้องนะในฐานะน้องราคากันเอง
อ่า
พี่ให้ค่าตัวนาทีของพี่นาทีละหนึ่งพันบาทปกติพี่คิดคนปกติอ่ะหนึ่งหนึ่งร้อยนะนาทีละร้อยแต่พี่เห็นเองเป็นน้องพี่คิดนาทีละพัน
อ่า โอเคไปเป็นคนอื่นดีกว่าพี่เอาเอาแบบคนอื่นดีกว่า
อ่าแล้วพี่เหมารวมเลยทั้งหมดเนี้ยห้าร้อย ไม่ค้างคืนเอาเลยไหม
เอาคืนก็ดีเอาคืนเท่าไหร่
<laughs> ไม่เอาไม่ค้างจะได้เป็นหาลูกค้าคนอื่นต่อ
ค้างก่อนผมชอบพี่
โอ้โห
ยังอยู่ผมก่อน ลูกค้าคนอื่นไม่ได้วันนี้ผมเหมา
เออทำคลิปเถอะเสียเวลาว่ะเออ
ดีป่ะ
ซื้อขาย ไอ ดี เกมหรือบัตรเติมเกมต้องที่นี่เลยขั้นเทพ ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช ลิงก์อยู่ใต้คลิป
เฮ้ยสิ้นพี่กว่าจะมาตอนแอบไม่นานสัญญาเลย
เชื่อชัง
แล้วมีอาณาเขตให้แอบป่ะ
มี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 
ใครใครแอบใครแอบกูแอบหรือมึงแอบ
พี่พี่แอบพี่แอบ
ได
ผมเป็นคน้หา
สบาย
ดังพี่อัดด้วยนะ
ข้อแม้ ข้อแม้คือพี่ต้องเชื่อผม
ได้เดี๋ยวพี่อัดด้วยเดี๋ยวพี่อัดด้วย
ข้อแม้อีกอย่างหนึ่งนะพี่นะ
อะไรอ่ะ
พี่ต้องพี่ต้องแอบตามที่ไอ้แบ็คมันแนะนำ
ได้ได้เดี๋ยวแบ็คอยู่ทีพี่แล้วกัน
อ่า
ได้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 
โอเคคนดูครับตอนนี้ผมได้ทำการไอ้นี่นะคือตอนนี้ผมปิดเสียงในดิสอยู่นะครับมันไม่รู้เว้ยว่าผมคุยอยู่ผมปิดเสียงในดิสอยู่เดี๋ยวผมจะแกล้งไอวินนะครับคือมันชวนผมมาทำคลิปซ่อนแอบเว้ยแต่ผมจะแกล้งมันผมจะไม่แอบผมจะแบบไปเลยอ่ะผมจะแบบกวนตีนแบบให้คลิปมันเสียเลยนะครับผม
อ่านี่นี่นี่ตามมาตามมาตามมา ตาม
แล้วมันกูต้องไปแอบตามที่ที่มึงบอกด้วยอ่ะ
อย่า เอ้า
ฮะ
ตอนแอบไงตอนแอบไง
ต้องแอบและและแล้วกูหาที่แอบเองไม่ได้เหรอทำไมกูต้องไปแอบตามที่มึงบอกอ่ะ
อันงี้อันงี้พี่เข้ามานี่อ่ะ
ไม่เข้าไม่เข้าอ่าเข้าอ่าอ่า
นี่ อ่ะอ่ะอ่ะคะแนนอ่ะพี่พี่อยู่ตรงนี้พี่อยู่ตรงนี้พี่อยู่ตรงนี้ผมบอกเลยตรงนี้เนียนตรงนี้เนียนพี่อยู่ตรงนี้
อ่ะ เอาเอาอยู่นี้เอาเอาหลบไปหลบไปอ่ะ
อ่า อ่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่อยู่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 
อ่ะ เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
กูอยู่ตรงกลางกูอยู่ตรงกลาง
<laughs> ทำไมต้องดื้อเลยฮะฮะดื้อเหรอวันเนี้ยดื้อเหรอ
กูอยู่ตรงกลาง
ดื้อยังวะ
อะไรอ่ะเอากูอยู่ข้างนอกแล้วกันถ้างั้นอ่ะ
ดื้อยังวะฮะ
ก็น้องเขาก็เห็นดีพี่เข้ามา โอ้โห
แล้วกูไปแอบที่ใหม่ก็ได้
<laughs> อะไรครับเนี่ย
อ่ะ
ไปตัง
กูแอบแล้ว
ให้สองร้อยซื้อใบมาเข้ามา
สองร้อยอ่ะไปสองร้อยอ่ะอ่ะ
อ่ะอ่ะไป
ไปไปเข้าแล้วอ่ะ
เรียบร้อย
<laughs> ตรงเนี้ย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 
อ่า
แล้วทำไมมันต้องตรงนั้นด้วยอ่ะอ่ะ
ผมจะขี่รถหาเลยนะ
ไม่
ขี่เลย
ผมจะขี่นกแล้วนะ
ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงนี้
ขี่อาหารเลยหาเลยอาหารเลยแล้วมาอ่ะตรงนี้ไม่ได้เหรอ
อ่ะแล้วแต่พี่ตรงนั้นแหละอ่ะ
อ่ะ
อ่ะตรงนั้นแหละอ่ะแล้วแต่พี่
พี่ต้องทำตามคอนเซปต์ดี
อ่ะ
เออตรงนี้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 
คอนเซปต์ไงคอนเซปต์โอ
อ่ะตรงนี้อ่ะตรง้นั้นอ่ะตรงนี้ตรงนี้อ่ะ
เหยียดแม่ม
อ่ะเรียบร้อย
นี่อ่ะตรงนี้อ่ะอ่ะ
เสร็จหรือยังวะเนี่ยเสร็จหรือยังอย่าหา
ตรงนี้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 
ก็ตรงนี้อ่ะก็ตรงนี้อ่ะเนี่ยเนี่ยอ่ะตรงนี้อ่ะ
เชื่อผมเชื่อผม อ้าวพี่นะครับเออเรื่องของพี่เอาพี่ตรงนั้นแหละเออ
เออก็ตรงนี้อ่ะ
เจ็ดแม่ม
อ่ะ
เออ
กูกูไม่ไปหาแล้วกูกูออกเกมแล้วกูออกเกมแล้ว
ไงต่อ อ่ะ อ่ะแค่แค่นี้เหรออ่ะ
อะไร
วันนี้ดื้ออย่างวะเอออยู่ตรงนั้นแหละ
ไงต่อ
เร็ว
อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นแหละอ่ะ
โอเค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 อย่างนี้
เอายังไงเฮ้ยใครวะเนี่ย
ไม่รู้ไม่ใช่ผมไม่ใช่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 
ตังเออแกงแดงอ่ะ โอ้ย
พวกกูแอบอยู่
โอ้ยใครวะเนี่ย
พี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหนพี่เป็น
ตายซะตายไปซะ
แบ็คมันอยู่ไอ้นี่คนอยู่ไอ้ตรงบ้านไอ้บ้านลงรถอ่ะแถวบ้านแถวลงรถอ่ะ
โอเคโอเค
อ่ะไปช่วยไปช่วยไปช่วย
มันยิงรถพี่
กี่ตัวกี่ตัวกี่ตัว
ไปช่วย
ไม่ไม่พี่อยู่นั่นแหละพี่อยู่นั่นแหละ
พี่อยู่นั่นไหนพี่อยู่นั่นไหนอย่าอย่าอยู่ตรงนั้นแหละ
พี่ไปช่วยพี่ไป
พี่ตัง
อย่าดื้อดิดื้อดิ
ช่วยไง
เข้ามาแล้ว
พี่อยากช่วยโอ้เดี๋ยวน้องตายพี่ไม่ต้องการให้น้องตาย
ไอ้บอลไม่จำกัดนะ
มาดิครับก็มาดิครับ
หรือเปล่าวะหลังเนี้ย
โอ้โหมันตั้งไอวอลไม่จำกัดโอ้โห
ผมเสื้อเขียวนะผมเสื้อเขียวนะผมเสื้อเขียวนะ
เสื้อเขียวนี่คือยิงเลยฮะ
ไปเลยไหมไปเลยไหมไปเลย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 
ไม่ จะยิงผมทำไมล่ะ
ไปกลางบ้านไปกลางบ้าน เฮ้ยมันมันอยู่ข้างบน
อุ้ยโดนโดนโดนพี่โดน มันต้องฆ่ามันก่อนนะไอ้นี่มันเล่นลิ้น
เฮ้ยคนไอ้เหี้ยคน
ไม่ผมผมผม
พี่
คน
นี่ผม
วินพี่วินพี่วินพี่วินไปเลยไปเลยไปเลยมันมีระเบิดมีระเบิดไปเลยไปเลยไปเลย
อ๋ออ๋อวินวินวิน
จะตายอ่ะโอ้ยมันเล่นลิ้นด้วย
อ่ะหนี
พี่ผมผมอยู่หลัง
ว่ะโอ้
หนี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 ไปไปไป
รถนะผมอยู่หลังรถแล้วนะพี่ผมอยู่หลังรถแล้วนะ
เอออยู่ตรงรถอะมาเวอร์เวอร์
โอ้ยใครวะเนี่ยโอ้โอ้ยโอ้ย พี่ตัง
อะไรไม่ใช่กู
ยิงผมทำไมดิ
มันยิง มันยิง
มันยิงพี่แล้วพี่ช่วยผมก่อน
อ่าช่วยแล้วไอ้แบ็คไปเอามันก่อนแบ็ค
ตาย
เออกำลังไปพี่ใจเย็นเย็น
เดี๋ยวมันก่อนเอามันก่อน
มันอยู่วะเนี่ย
ไอ้นี่มันเป็นพิษเป็นภัย
เฮ้ยผมเห็นมันแล้วโอ้ยจะยิงอยู่แล้ว
เอ้ยกูเห็นมันแล้วกูเห็นมันแล้ว
นี่ยิงแม่
เอ้าไอ้
โอ้
งเลย
เหี้ยมันไปล็อกเอ้า
โอ้โอ้ อะ
กูเล็งมันแล้วไปล็อกไอ้วินโอ้โห โอ้โหจบเลยจบเลย
เอาไหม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 
อะไรครับเนี่ย
อ๋อ อะไรครับเนี่ยเอ้
อะไรของพี่เนี่ย
เหตุ
ย
พี่โดนผมได้ไงอะ
เกิดว่ามีคนดื้อดื้อ
ไอ้เหี้ยแล้วเสือกยิงแม่นหัวทุกนัดอีกโอ้
มันน่าจริงๆนะมันน่าจริงๆนะนะ
โอเคเราแกล้งไอวินเสร็จแล้วผมหนึ่งรอบเดี๋ยวรอบสองอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ
มีไม้เรียวปะ
สักทีปะ
สักทีอะ
อะไร
เที่ยวอยู่ที่แบ็คนั่นน่ะ
อ่าที่เดิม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 
เดี๋ยวผมจะลงข้างล่างพี่ตั้งอัดยาวให้ผมเลยนะ
ได้พี่อัดยาวเลยยาวยาวแบบยาวตั้งแต่แบบคุยกับมึงเลยอะคราวนี้อย่าตลกอ่ะเสียเวลามากเลยเนี่ย
เออ
อย่าต้องให้ไปช่วยนะเกินสองนาทีนะแต่พี่ถือว่าเองเป็นน้องพี่ไม่คิดค่าตัว
พี่ก็ไม่คิดอยู่แล้วไม่ใช่เหรอคิด
มันต้องมีค่าน้ำหน่อยบางทีเราพูดอะไรอย่างเงี้ยมันเหนื่อยคอมันแห้ง
ต้มปะน้ำน้ำนี่ต้มปะ
น้ำต้องต้มน้ำต้องต้มเพราะว่าพี่เป็นคนที่กินร้อน
น้ำต้ม
ฆ่าฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อ
ช้อนกลาง
ฆ่าเชื้อ
เออ
ให้มันสะอาดสะอาดโอ
อ๋อ
ใช่
้
น้ำอย่างเดียวนะน้ำอย่างเดียวนะ
แล้ว น้ำอย่างเดียวน้ำอย่างเดียวคราวนี้ขอไปเร็วๆนะจะได้แบบแล้วมันไม่มีที่อื่นที่กูต้องแอบจากตรงนั้นเหรอ
เฮ้ย
ไม่มีไม่มีจะดื้อเดี๋ยวจะดื้อเดี๋ยว
ไม่รู้คุยกันเราเองเด้อ
อ่ะ อ่ะอ่ะเดี๋ยวนะ มึงชวนกูมาซ่อนแอบแต่มึงให้กู
ไม่ผมไปตรงนั้นไง
แบ็ค
บังคับแอบตรงนั้นอ่ะ
ใช่
แบ็คมันจะหาที่แอบให้พี่ไงเฮ้ยพี่จะขัดขืนดิโอ้
ใช่ จะขัดขืนดิโ
อ๋อโอเค
โอ
อ
โอเค้โอเค
ขัดขืนทำไมวะ
โอ้
เนี่ยคลิปหน้าของมึงเนี่ยเล่นลิ้นเนี่ยลีลาเนี่ย
พี่เดี๋ยวรถสปอร์ตแล้วเดี๋ยวผมจะพาพี่ขี่รถสปอร์ตไปนู่นเดี๋ยวนะ
ได้เลยได้เลย
แค่นี้เลยพี่ไม่ต้องใช้อะไรมากหรอก
อ่ะแค่นี้พอ ลุยเลยน้อง
แค่นั้นแหละ
เฮ้ย มันเป็นพี่แบบไหนวะ
เฮ้ยอย่ายิงรถเฮ้ยอย่ารถไป
เอ้าจะเอารถไปเหรอเอาพี่ไม่รู้ไอ้เอ้ยแล้วไม่บอกอ่ะ
เหยียดแมว
ยิงทิ้งทำไมแล้วโอ
แล้วทำไม้ไม่บอกอ่ะว่าจะเอารถ
ไปไปงั้นงั้นวิ่งไปงั้นวิ่งไปผมบอกอยู่พี่หู
อ่าวิ่งไปวิ่งไป อ๋อพี่ไม่ได้ยินเมื่อกี้โทษโทษโทษ
อ๋อไม่เย็น
ทำไมต้องเล่นลิ้นวะฮะพี่ฮะ
แม่งรถระเบิดต่อหน้าต่อตา
เสียเวลาไหมเนี่ย
ระเบิดเลย เล่นลิ้นเล่นลิ้นและลิ้นลิ้นและเล่นลิ้นและ
ไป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 
ลิ้นกับรือบรือเลยเนี่ย
พี่ยิงรถพี่ก็ต้องเดินไปนะ
ไม่เป็นไรเอาวินหาเลยน้อง
หาก็ผีดิพี่
หาอะไรผมผมยังไม่
ยังไม่ถึงเลย <laughs> ยังไกล
ผมยังไม่ถึงไหนเลย
นี่แล้วก็บะแต่เยอะพอขับไปได้เหรอ เฮ้ย
อะไร
จะยิงพี่จะเอารถไป
ไม่ได้ยิงรถไม่ได้ยิง
อ๋อโอเค
ก็ยิงต้นไม้เล่นเนี่ย
ทำไมดื้อจริงๆเลย
โอ้
มามามา
ย ปวดกระบาล
ผมนี่บัวกระบาลกับพี่
ไอ้เหี้ยกูปวดกระบาลพวกมึงเนี่ยให้มาเล่นซ่อนแอบแต่ไม่ให้กูแอบ
เอาก็จะให้แอบไงเดี๋ยวผมพาแอบ
ก็ได้แอบไงหาที่
ให้แอบ
เออ
แอบให้
หาอะไร
หาที่แอบให้เออเอางี้พี่
มึงบอกให้กูไปแอบตรงนั้น แล้วทำไมกูต้องไปแอบตามที่มึงด้วยบอกด้วยอ่ะ
ก็แอบในบ้านไงก็ผม เอาผมหาบ้านให้พี่แอบไง
แล้วกูจะไปหาที่แอบเองไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
เออ
ก็คือแบบว่าอ่าที่แอบของเรามันจำกัดแค่นั้นไงพี่พี่ก็จะปะ
พอละกูว่าสิบนาทีไม่ต้องพี่ไอละเนี่ย ไม่ต้องพี่ไอละ ไม่ต้องมีพี่ไอละดีละ
หาเลยหาเลย
หาพี่ยังไม่เข้าบ้านเลย
โอ้ย
ปวดหัวไอ้เหี้ยเรียกพวกมึงเนี่ย
เอาผมผมรอแถวโรงเรียนแล้วกันนะโอเคแถวโรง
เอ อ
อ่า
เอาแถวเขาอะไรก็ได้จะไม่เข้าไปแล้วกันนะ
อ่า อ่าที่เดิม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 เลยที่เดิมเลยเออนั่นแหละมาพร้อมพร้อมมุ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 ม
อ่า
อ่ะมุม
มุม
พร้อมยัง
มุม
ข้างในมุมข้างใน
แล้วมันกูอยู่มุมนี้ไม่ได้ฮะทำไม ทำไม
อ่ะพี่อยู่บนนั้น
อะไรครับเนี่ย
อ่ะพี่อยู่ตรงนั้นเอออยู่ตรงนั้นแหละอยู่ตรงนั้นเอ้ยตรงกลางกลางอ่ะตรงนั้นแหละเออแล้วแต่พี่เลย
อ่าโอเค
เอ้ยสเต็ปไม่ได้คลิปเดียว
เย็ดแป๊มปักโชว์แม่งเลย
บักตรง หายังโอ้โอ้พอพอ
อ่าหาเลยหาเลย
พร้อมพร้อม
ดี
เสร็จแล้ว
อ่าพร้อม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 แล้วพร้อมแล้ว
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
พร้อมแล้วพร้อมแล้วเฮ้ยแสงอะไรดิ เฮ้ย
อะไร กูไม่ได้ไปแล้วกูจอดรถรอแล้วไม่เสร็จแน่ๆเลย
นี่เห็นสเปรย์ปะแม็กเห็นนะ นี
ไม่
่
ตอนนี้หน้ามืดไปละ
เฮีย
ผมอยู่ในโพจิโนะแล้วนะอย่าเล่นกันนะผมหา
อ่า อ่า
เออเออเออ
เจอมันเฟลเลยนะ
ได้ได้ได้
หาเจอไปเฟลเลยนะ ตามตามที่แบ็คสั่งเลยพี่โอ
เฮ้ยออกมาทำไมวะเข้ามาโอ้ยดื้อจริง
ก็จะดูไงว่ามันหาเจอไหมอ่ะดูอยู่มันบอกอยู่โพจินก
โอ้ย ผมอยู่ในใจกลางแล้วเนี่ย
ตอนแอบตอนแอบเออเออไป
เฮ้ยแต่มันก็ไม่เห็นการเคลื่อนไหวของใครเลยนะเฮ้ย
เดี๋ยว เหยียดแม้มพี่
เงียบสุดๆแน่ๆเลย
ผมขอไปค้นหาได้ป่ะพี่มันเป็นคนอยู่กับเขา ไปค้นหาว่า
ไม่ ไม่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 
เออ
ไม่ไม่ไม่เอาเลยแบ็คเอาเลย โอเควางยัง
พร้อมแล้วมาดิมาดิมาดิหาดิ
ยัง ไม่ไม่ตอนเนี้ยคืออยู่ในบ้านแล้วก็อยู่กลางบ้านเลย
เร็ว เอาเร็ว
เอออยู่ตรงนั้นแหละเอออยู่ตรงนั้นแหละ อยู่ตรงนั้นแหละอยู่ตรง
กูไม่ไป
มึงถืออะไรมึงถืออะไร
นั้น
มึงถืออะไรเนี่ยอะ
ถือถือสเปรย์ผมจะฉีดสเปรย์ ผมจะฉีดสเปรย์จะให้ผมไปที่อื่นอ่ะอ่ะเอาไหม
เออ
เออ
เอาไปดิไปไกลเลย
แล้วพี่อยู่ตรงมุมหน้าพี่อยู่ตรงมุมหน้าตรงนี้นะ
อ่ะได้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 อยู่มุมอ่าอ่า
โอเค ผมจะรอดูพี่
ต้องเชื่อฟังสิพี่ต้องเชื่อฟังสิวะ
อ่า
เออ
โอ้
อ่าอ่าอ่า
อ่ะเอาผมอยู่ที่อื่นนะอ่าอ่าผมจะไม่อ่าไม่มี
ผมจะได้หาสักทีเนี่ย
อ่าหาหาหาอ่าหา
เหลี่ยมไม่มีเหลี่ยมอ่าอ่าอ่า อ่าหาหาโอเคโอเค
โอเคโอเค
หาเลยหาเลย
พร้อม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 
โอเค
หาเลยน้องมาพี่อยู่นิ่งๆเลย
เริ่มเริ่มหาจากข้างในก่อน
แบบนิ่งจัดเลยนิ่งๆเลยนิ่ง
นี่เอาเฮ้ยคนคนอยู่ไหนเอ้ย
ไม่นะ
เอ้าคนยิงกูโอ้ยขี่รถตั้งนานโอ้ โอ้ยพี่ตังผมขี่รถโคตรนานเลยจนคนมา
<laughs> พี่ตังกู
What the fuck โอ้ โอ้ ยอด
โอเคครับทุกคนเราเอาแค่นี้พอแบบหอมปากหอมคอนะครับเป็นยังไงบ้างครับน้องวินเด็กๆบอกว่าให้แกล้งพี่วินหนักๆนี่เลยครับแกล้งหนักเลยครับไม่ได้
เออ ไม่เสร็จ
ที่ที่เรา
คลิปนะครับ
จะไม่ได้นอน
ที่
ไม่ได้คลิป
อ่าที่เราคุยกันไหมไม่ใช่อย่างนี้นี่หว่า
เออเออกูก็กูเห็นว่ามันได้จังหวะแล้วไงกูก็เลยคิดว่าเอาเอากูก่อนแม่งเลย
เราคุยเราคุย ก็ว่าอยู่ทำไมเอ้ยทำไมมันดื้อแปลกๆวะ
อืมโอเคนะครับทุกคนก็ผมทำให้แล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด
ยื้อ
subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับผมปิดคลิปดิปิดคลิปให้หน่อยดิวินปิดคลิปดิ
<laughs>
เออเอาที่มึงเหมือนชอบพูดใส่กูอะปิดคลิปให้หน่อยอ่ะปิดปิดคลิปให้หน่อยอ่ะปิดคลิปให้หน่อย
ก็อย่าลืมมาดู stream ผมนะครับ <laughs> ที่เพจนะครับโลเกต โอเคพี่เรียบร้อย
อันนี้พี่แกล้งใครไม่ได้พี่แกล้งพี่พี่บินหรือผมวะเนี่ย
เออเออได้ combo อ่ะ combo